สวัสดีค่ะ ริชี ซูนาคได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ จากสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม ในเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น Rishi กล่าวว่างานเริ่มต้นทันทีเพื่อแก้ไขวิกฤตค่าครองชีพที่ปกคลุมสหราชอาณาจักร ในขณะที่เขากล่าวสุนทรพจน์ครั้งแรกในฐานะนายกรัฐมนตรี ผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมคนใหม่กล่าวว่าประเทศของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนัก ในขณะที่เขากล่าวว่าลิสทรัสเป็นผู้ทำให้เกิดความผิดพลาดบางอย่าง นาย Rishi ขึ้นสู่อันดับ สิบ เพียง สี่สิบเก้า วัน หลังจากสมาชิกสสปฏิเสธการเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านี้สมาชิกเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของลิสทรัสในด้านเศรษฐกิจภาษีที่ต่ำ และหลายคนยังตำหนิเขาสำหรับการล่มสลายของบอริสจอนสัน อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมวานนี้ในกระบวนการที่เร่งรีบ อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้สมัครเพียงคนเดียวที่ได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากพอที่จะนำเสนอชื่อของเขาไปสู่ตำแหน่งสูงสุดอย่างเป็นทางการ เมื่อทรัสออกจากประตูหมายเลขสิบเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อเช้านี้ เธอยังได้เตือนกับ Rishi ว่าอย่าละทิ้งวิสัยทัศน์ของเธอสำหรับสหราชอาณาจักร ตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรี ฉันก็มั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม ว่าเราจำเป็นต้องกล้าหาญและเผชิญหน้ากับความท้าทายที่เราเผชิญ เธอกล่าว เราไม่สามารถที่จะเป็นประเทศที่มีการเติบโตต่ำ ซึ่งรัฐบาลรับส่วนแบ่งความมั่งคั่งของชาติเพิ่มขึ้น และมีการแบ่งแยกมากระหว่างส่วนต่างๆของประเทศของเรา เราจำเป็นต้องใช้ประโยชน์จากเสรีภาพของ Brexit เพื่อทำสิ่งต่างๆที่แตกต่างออกไป เธอบอกว่าเธอปรารถนาที่จะให้ Rishi ประสบความสำเร็จทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประเทศเรา แต่ขอให้เขาส่งเสริมภาษีที่ต่ำลงเพื่อให้ผู้คนเก็บเงินไว้มากขึ้น